ครับสวัสดีครับนะวันนี้พ่อใหญ่ก็
จะมา ดู
ดู กีฬานะครับก็ มีกีฬาที่จังหวัดปราจีนบุรีของเรานะครับ
ก็คือ หมอน
ทองวิทยานะฮะจะมา
จะมา
มาที่ ปราจีนบุรีของเรานะครับจังหวัดปราจีนบุรีนะฮะ เตรียมสนามแตกคู่เปิดสนาม ทราวดีเกมหมอนทองวิทยา พบกับเจ้าถิ่นนะฮะสายมิตรศึกษานะครับแล้วก็ ชาวปราจีนบุรีและก็ จังหวัดใกล้เคียงก็คงจะนะฮะมาชมกันนะครับ ปราจีนบุรีเตรียมสนามแตกคู่เปิดสนามกีฬานักเรียน ศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ สี่สิบห้า รอบคัดเลือกตัวแทนเขตการแข่งขันสอง ทราวดีเกมหมอนทองวิทยาฉะเชิงเทรา ก็จะพบกับสายมิตรศึกษาปราจีนบุรีนะครับ
นะครับ
ก็ มีคู่เปิดสนามนะฮะคู่เปิดสนาม มาแล้วหมอนทองวิทยาฉะเชิงเทราพบกับสายมิตร ศึกษาปราจีนบุรีนะฮะ แข่งหลังจบพิธีเปิดการแข่งขันกีฬา
นักเรียน
เรียน นักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบห้า รอบคัดรอบคัดเลือกตัวแทนเขต แข่งขันที่สองทราวดีเกมนะฮะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามกีฬา อบจ.ปราจีนบุรีนะฮะก็ เราก็เตรียมรุ้นเตรียมเชียร์กันนะครับ <laughs> วันนั้นก็ รอดูนะครับ
นะครับก็
ใครจะไปบ้างแล้วเจอกันนะครับ
อย่าลืม
นะครับแล้วเจอกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ